สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปรู้จักกับพี่เบิ้มในวงการของสัตว์เลื้อยคลานกันค่ะ และจะพาทุกๆคนเนี่ยที่รู้สึกกลัวงูหรือไม่ชอบงู ลองมาเปิดใจอีกครั้งกับสายพันธุ์ของงูที่ได้ชื่อว่าเป็นงูที่อยู่ในกลุ่มที่มีขนาดใหญ่ และยาวในอันดับต้นๆของโลก ซึ่งงูชนิดนี้นะคะ พบในพื้นที่ของสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช เป็นงูที่คุณสแมนธา สมิธนักศึกษาชาวอเมริกันของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี เข้ามาศึกษาเกี่ยวกับนิเวศวิทยาของงู งูชนิดนี้มีชื่อว่า งูหลามนั่นเองค่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า นักวิจัยเขาศึกษาอะไรกันเกี่ยวกับงูหลามในพื้นที่สถานีวิจัยของเราไปกันเลย คุณสแมนธาได้ตีพิมพ์ผลงานวิจัยเรื่อง งูหลามมีความชื่นชอบที่อยู่อาศัยที่เป็นแหล่งน้ำในพื้นที่เกษตรกรรมโดยสำรวจในพื้นที่เกษตรกรรมที่มีรูปแบบการปลูกพืชที่แตกต่างกัน ภายในพื้นที่สงวนชีวมณฑลสแกราช ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่างูหลามมักอาศัยอยู่ในพื้นที่เกษตรกรรม มีการจำกัดการเคลื่อนที่ในพื้นที่เล็กๆ มีการเคลื่อนที่น้อย และมักจะอยู่นิ่งๆเป็นเวลานานๆ โดยจะเลือกอยู่ใกล้ๆกับแหล่งน้ำ นอกจากนี้งูหลามยังใช้พื้นที่ร่วมกับชุมชนอีกด้วย การชอบอยู่นิ่งๆ และเคลื่อนไหวน้อยของงูหลาม ทำให้สังเกตเห็นตัวได้ยากนั่นเองค่ะ ซึ่งจากผลการศึกษาพบว่าแต่ละตัวจะเคลื่อนที่ประมาณ สี่สิบ เมตรต่อวัน และงูหลามมีการใช้พื้นที่อยู่อาศัยเฉลี่ยประมาณ หกร้อยยี่สิบ ไร่เท่านั้น โดยพื้นที่เกษตรกรรมที่มีงูหลามอาศัยอยู่ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ยังมีความสมดุลต่อระบบนิเวศทำให้ประชากรมีไม่มากจนเกินไป ซึ่งตรงกันข้ามกับงูหลามที่ถูกนำไปเลี้ยงในรัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้กลายเป็นสัตว์ต่างถิ่นรุกรานที่สร้างปัญหาในระบบนิเวศไปแล้ว ปกติงูหลามเป็นงูที่มีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งงูหลามถูกนำเข้าไปในประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นครั้งแรกในฐานะสัตว์เลี้ยงที่แปลกใหม่ในเวลาต่อมา เมื่องูหลามมีขนาดใหญ่ ทำให้ไม่สามารถเลี้ยงได้ เจ้าของที่ขาดความรับผิดชอบ จึงปล่อยงูเข้าไปในป่า และในปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้เกิดพายุเฮอริเคนแอนดรู ที่รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ทำให้โรงงานเพาะพันธุ์งูหลามถูกทำลาย งูหลามจำนวนนับไม่ถ้วนกระจายไปยังหนองน้ำ รวมไปถึงหนองน้ำในอุทยานแห่งชาติเอเวอร์เกรด ซึ่งงูหลามมีการสืบพันธุ์และกระจายพันธุ์อย่างรวดเร็วแค่เมืองไมอามี่ก็มีประชากรงูหลามมากกว่า หนึ่งแสน ตัว ซึ่งผลที่ตามมาก็คือ เกิดการลดลงอย่างรุนแรงของประชากรสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั่วบึงเอเวอร์เกรด เช่น แรคคูน เวอร์จิเนียโพซัม แมวป่าบ๊อบแคท เพราะเหตุนี้ผู้ว่าการรัฐฟลอริดา รอน เดซันติส จึงได้จัดเทศกาลล่างูหลามประจำปี เพื่อกำจัดสัตว์ต่างถิ่นรุกรานชนิดนี้ให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะทุกคน และนี่คือเรื่องราวของงูหลามที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีความสมดุลทางระบบนิเวศ อย่างพื้นที่สงวนชีวมณฑลสแกราช และกลายไปเป็นสัตว์ต่างถิ่นรุกรานในรัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ระบบนิเวศของเราย่อมต้องการความสมดุล ทั้งพืชและสัตว์ มีจำนวนที่เหมาะสมเพื่อให้สิ่งมีชีวิตสามารถดำรงเผ่าพันธุ์ไปได้ ไม่เสื่อมโทรม หรือไม่ก่อให้เกิดปัญหาค่ะ สำหรับประเทศไทย งูหลามจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวน และคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และจากการจัดสถานภาพของสัตว์ป่าตามสหภาพนานาชาติ เพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติและทรัพยากรธรรมชาติ หรือ ไอ ยู ซี เอ็น พบว่างูหลามมีสถานภาพเป็นสัตว์ที่มีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์นั่นเองค่ะ
อย่าลืม กดติดตาม
กดถูกใจ
กด subscribe ให้ใครดีล่ะ ให้กับ
สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช